ไม่มีเพลง ไม่มีเพลงนะอยู่โรงเรียนอ่ะพร้อมกันหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ SMEP สวัสดีค่ะทุกคนอ่าโอเคค่ะอ้าวเด็กๆนะคะ เรามาต่อกันเลยนะตะกี้นะคุณครูขอชื่นชมน้องที่เข้าไปทำแบบทดสอบได้เยี่ยมยอดมากนะคะ เก่งมากเลยนะคะ ไม่มีผิดเลยไม่มีแบบไม่ทำเหมือนกับที่ว่าคุณครูบอกว่าอ่าเมื่อวานที่ครูบอกไปว่าอะไรนะ ที่เขียนเด็กหญิงเด็กชายใช่ไหมเด็กหญิงเด็กชายแล้วก็ชื่อไปอยู่ในคำนำหน้าอะไรอย่างเงี้ย เมื่อวานไม่มีเลยเยี่ยมมากนะคะ มาพร้อมพรึบหมดเลยนะคะ เป็นตารางที่สวยมากเมื่อวานนะในระบบของ Google Form นะคะ เยี่ยมมากเลยอ่ะเอาละค่ะลูก ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะอ่านะคะ ตอนนี้นะคะในสัปดาห์นี้นะคะลูกเรายังอยู่ในเรื่องของ what are those what are those พี่ตินพี่ตินคุณครูอยู่นี่ คุณครูอยู่นี่พี่ตินหันมาเอ้เจ้าอ้วนเจ้าอ้วนอ่าหันมาโอเคค่ะอ่ะทีนี้ดูต่อนะคะ เมื่อวานเราได้ทดสอบนะคะ เราได้ทดสอบเรื่องที่เราเรียนผ่านไปแล้วนะคะ แต่ยังคงอยู่ในเรื่อง what are those นะคะทบทวนอีกนิดนึง what are those แปลว่าเหล่านั้นคืออะไร ใช้ถามสิ่งที่อยู่ไกลตัวเรานะลูกนะ ใช้ถามสิ่งที่อยู่ไกลตัวเรานะคะ แล้วก็คำตอบนะคะจะต้องเป็นพหูพจน์คำตอบจะต้องเป็นพหูพจน์นะลูกนะ ถาม what are those อย่าลืม ถาม what are those ตอบ those are อ่าถ้าไม่ตอบ those are ก็ตอบ they are ตอบได้สองแบบพี่ตินนะลูกนะ ตินตอบได้กี่แบบติน พี่ตินตอบได้กี่แบบ ถาม what are those ตอบได้กี่แบบตินสองแบบเปิดพี่ตินฟังคุณครูหันมาลูกคุณครูอยู่นี่แหมอยู่ทั้งสวยไม่หันมองอ้าวโอเคนะคะ ทีนี้อ่ะทีนี้เรามาดูในหนังสือกันต่อนะลูกนะ คุณครูได้คุณครูได้ให้น้องทำแบบฝึกหัดที่หกไปแล้วนะคะ วันก่อนนะลูกนะในหน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะคะ ได้ทำแบบฝึกหัดไปแล้วนะ exercise ที่หกต่อไปวันนี้เรามาต่อที่ exercise ที่เจ็ดอ่าน้องเปิดเลยนะคะ ในหนังสือหน้าหนึ่งร้อยเดี๋ยวดูก่อน หน้าหนึ่งร้อยสิบสามค่ะลูกหน้าหนึ่งร้อยสิบสามนะคะ exercise ที่เจ็ดอ่า exercise ที่เจ็ดเปิดเลยอ่าเอาละค่ะ exercise ที่เจ็ดจงเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องวันนี้ไม่มีไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีเสียงคุณครูทำเองอ่ะที่รักขาทีนี้น้องฟังคุณครูนะลูกใน exercise ที่เจ็ดนี้darling ฟังคุณครูให้ดีนะทุกคนนะคะ เขาจะให้เราเติมคำที่หายไปลงในช่องว่าง ดังนั้นนะคะ เราไม่ได้เขาไม่ได้ให้เราแค่เติมเติมแค่ this หรือ those เท่านั้น เขาไม่ให้เราเติมแค่ they กับ are เท่านั้น เขาให้เราเติมสเปะสปะมากเลยนะคะ ซึ่งเขาจะดูว่าเราเนี่ยมีความเข้าใจขนาดไหน น้องดูนะลูก ใน exercise ที่ เจ็ด นี้นะคะ มันมีทั้ง what are those และ what are these อยู่ใน exercise ที่ เจ็ด มีการถามตอบทั้งสองประโยคอยู่ใน exercise ที่ เจ็ด นะคะคำตอบใช้ they are เหมือนกันเลยลูก ใช้ they are เหมือนกัน แต่คำถามให้น้องดูที่นิ้วนะคะ นิ้วชี้ใกล้ใช้ what are these นิ้วชี้ไกลใช้ what are those นะคะ ทีนี้น้องดูนะลูก แต่ละคำตอบอ่าน้องดูหน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ หน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ เปิดไป หน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ นะคะ บางทีนะคะเขาให้เราเติม are เห็นไหมลูก what จุดจุดจุด these are หายให้เราเติม อ่า บางข้อให้เราเติม they น้องดูนะคะ เห็นไหมลูกนะ บางทีให้เราเติม what อ่า นะคะ บางทีให้เราเติมหมดเลยก็มีนะคะ ดังนั้นให้น้องดูให้ดีนะคะน้องให้น้องดูให้ดี ถาม what are these ตอบ they are ตามด้วยคำศัพท์ ถาม what are those ตอบ they are ตามด้วยคำศัพท์นะลูกนะ มันมีทั้งหมด สิบสี่ ข้อ มีทั้งหมด สิบสี่ ข้อ ไปจบอยู่หนึ่งร้อยหน้า หนึ่งร้อยสิบห้า ไปจบที่หน้า หนึ่งร้อยสิบห้า นะคะ มี สิบสี่ ข้อที่รักนะ มี สิบสี่ ข้อนะคะ อ่า เอาละค่ะ เดี๋ยวคุณครูให้น้องทำเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ คุณครูขออนุญาตบอกคำศัพท์น้องหน่อยนะคะ คุณครูขออนุญาตบอกคำศัพท์น้องนิดนึงนะคะ อ้าวคำศัพท์ข้อที่หนึ่งภาพอะไรที่รัก ข้อที่หนึ่งภาพ Apple เออคุณครูเขียนให้เลยนะ Apple ลูก Apple เติม S ด้วยอ่า Apple เติม S ด้วยนะ เพราะว่า Apple มันมีสองผลนะลูกนะอ่าน้องเขียน น้องเขียนไว้ด้วยก็ได้ลูกขา ต่อไปข้อที่สองอ้าวข้อที่สอง bird ลูก B I R D bird เติม S นะคะ เพราะมีนกสองตัวนะลูกนะ ใส่ไปด้วยอ้าวทำไปดูเพชรดาทำเลย ต่อไปข้อที่สามทำตามคุณครูไปก่อนก็ได้นะ หนูทำตามคุณครูไปก่อนก็ได้นะคะ ใส่ใส่คำศัพท์ไปก่อนนะลูก ข้อที่สาม can กระป๋องลูก C A N can เติม S ด้วย เพราะว่ามีสองกระป๋องนะคะ cans นะลูกนะ ข้อที่สามนะคะ ต่อไปลูกข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่คืออะไร เหยือกนะลูกนะ jug J U G jug เหยือกนะคะ เติม S ด้วยนะคะ เพราะมันมีสองมันมีสองใบนะคะ jug เติม S นะคะ ต่อไปลูก number five หมายเลขห้า plate ลูก P L A T E plate plate นะคะ คือจานนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่ามีสามใบเราเติม S ลูก plate plates นะคะ P L A T E S นะคะอ่ะต่อไปค่ะลูกหน้า หนึ่ง ร้อยสิบสี่ค่ะ หน้าหนึ่งร้อยสิบสี่ค่ะลูกข้อที่หกครูไม่ต้องเติมให้คำตอบมันมีอยู่แล้วคืออะไรลูก basket basket ตะกร้ามันมีอยู่แล้วนะ มันเป็นคำตอบอยู่แล้วคุณครูไม่เติมให้นะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะลูก ข้อที่เจ็ดหนังสือคืออะไรคะ book ค่ะลูก B W O K book เติม S นะคะ books นะคะอ่า books นะ ต่อไปลูกข้อที่แปดอ่าข้อที่แปดก็เหมือนกันเลย มีคำตอบอยู่แล้วค่ะลูก balls balls มีคำตอบอยู่แล้วนะ คุณครูไม่เติมให้นะคะ เพราะมันมีคำตอบอยู่แล้วนะคะ ต่อไปลูกข้อที่เก้าค่ะ ข้อที่เก้าตุ๊กตา ตุ๊กตาของเล่นนะคะ ลูก D double D O double L dolls นะคะ ไม่เอา teddy bear นะ เอาเป็นรวมๆว่า dolls ตุ๊กตานะลูกนะ เติม S ด้วยเพราะตุ๊กตามีสองตัวนะคะ ไม่เอา teddy bear นะอ่าบางคนเห็นลูกหมีก็เป็นตุ๊กตา teddy bear น้องก็เขียน teddy bear มานะคะ ไม่เขียน teddy bear นะ เขียน dolls ตุ๊กตานะคะ D O L L นะคะ เติม S ด้วย ต่อไปค่ะลูก ข้อที่สิบค่ะ number ten นะคะ หน้าต่างค่ะลูก หน้าต่าง W I N D O W เติม S ด้วยค่ะอ่า windows นะคะ มีหลายบานนะคะ มีสี่บานด้วยกันนะคะ windows ต่อไปลูก สิบเอ็ด ค่ะที่รัก ต้นไม้ค่ะ T R E E S trees ต้นไม้เติม S ด้วยเพราะมีสามต้นนะจ๊ะ มีสามต้นนะลูกนะ ทันไหมทันไหม ไม่ทันเดี๋ยวค่อยยกมือถามนะอ้าวต่อไป สิบสอง ลูก สิบสอง ค่ะ สิบสอง วัว C O W cow มีสองตัวเติม S ค่ะลูก cows นะคะ cows เติมตามครูไปก่อนก็ได้นะคะอ่าต่อไปลูก สิบสาม ค่ะลูก สิบสาม box กล่องลูก B O X box กล่อง แต่นะคะคำว่า box ลงท้ายด้วย x เราจะไม่เติม s อย่างเดียว เราเติม es ค่ะลูก boxes box อ๋อมันมีอยู่แล้วนี่ เอ้าพร้อมทองไม่บอกครู ไม่มีครูทำเสียงเองอ่ะโอเคนะคะ box มันมีอยู่แล้วนะ boxes มีอยู่แล้วนะอ่ามีอยู่แล้วนะคะ คุณครูไม่ทำให้นะ ต่อไป สิบสี่ ค่ะลูก knife มีดนะคะ knife มีดนะคะอ่ามันก็มีอยู่แล้วค่ะลูกครูไม่เติมให้นะคะ knife มีดอ่าอ่าโอเคค่ะ น้องก็เติมคำที่มันหายไปเอาเองนะ เอาละค่ะลูกคำไหนไม่ทันมั่งคำศัพท์อืมนะอ้าวทำได้เลยที่รักทำได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูเฉลยนะ น้องทำไปก่อน ดูให้ดีนะคะ ข้อไหนเติม these ดูให้ที่นิ้ว ข้อไหนเติม those ดูที่นิ้วนะ สังเกตที่นิ้วนะคะคำตอบนะคะ มี they บางบางข้อเติม they บางข้อเติม are เอาโตโน่ทำลูกโตโน่ทำอ่าทำได้เลยค่ะ เสร็จแล้ว อ่าโอเค ลายมือด้วยดีนะโตโน่ เปิดเรียนมาลายมือไม่สวยครูให้เขียนใหม่นะบอกก่อน อ่านะโตโน่นะ อ่าทำเสร็จเร็วนะคะ ลายมือดูด้วยนะคะ อ่านออกหรือเปล่านะลูกที่รัก ทบทวนก่อนลูกทบทวนก่อนโตโน่ อ่ากัญญาพัฒน์ว่าไงลูก
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะโอเค ทบทวนนะลูกนะ ทบทวนด้วยนะคนสวย โอเค เนี่ยวันนี้ปิดกล้องหลายคนอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวดูซิคนที่ปิดกล้องชื่ออะไรบ้าง สุบงกฎพันรดา กรวรรณกฤษณะ ธนาทิพย์ ธนัชชา อาชิรวิทย์ อ้าวที่รักน้องทำนะ เดี๋ยวครูพอดไว้ มาข้อที่หนึ่งเดี๋ยวคุณครูจะให้คนหนึ่งเป็น A คนหนึ่งเป็น B นะคะอ่าเดี๋ยวจะให้คนหนึ่งเป็น A คนหนึ่งเป็น B นะช่วยกันตอบนะลูกนะมาเริ่มเลยจิ้ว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 อยู่ไหม Where are you จิ้วจิ้ว อ่าโอเคจิ้วจิ้วครับให้หนูเป็น A ข้อที่หนึ่งลูกอ่ะ What อะไรลูกถามมาเลย
What are those?
Those or these ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งจิวจิว what are those or what are these ดูนิ้วดูนิ้วที่รักดูนิ้ว
What are these?
อ่า what are these นะจิวจิวนะน้องดูนิ้วนะลูกนะ อ่านิ้วชี้ใกล้นะคะที่รักโอเคขอบคุณครับลูกขอบคุณครับ What are these โอเคนะคะขอบคุณค่ะต่อไปนะคะ B ให้ทักษพรเป็น B เอาทักษพรเป็น B จิวจิวเป็น A แล้วทักษพรเป็น B อ่าโอเค อ้าวตอบเลยลูก they are
They are apples.
อ่าเก่งมากทักษพรวันนี้ออกเสียงดีมาก They are apples นะคะไม่ต้องจุด full stop เพราะว่าเขามีอยู่แล้วใช่ไหมลูกอ่าเขามีมาให้เราแล้วนะขอบคุณค่ะต่อไป number two ดูด้วยนะว่าของตัวเองดูด้วยนะว่าของตัวเองถูกต้องไหมนะ number two what are อ่าพัชระลูกให้เป็น A พัชระเป็น A ครับข้อที่สองครับ อ่าพัชระเป็น A what are อะไรลูก
What are those?
อ่าเก่งมากออกเสียงดีมาก What are those นะคะเยี่ยมมากลูกขอบคุณค่ะ อ่าต่อไปค่ะ ต่อไปให้พี่โตโน่เป็น B ลูกอ้าวพี่โตโน่เป็น B ข้อที่สองลูก B ตอบว่าอะไรลูก they อะไรลูก
They are birds.
อ่า they are birds เก่งมาก ออกเสียงดีเช่นกันนะคะ they are birds นะคะ เยี่ยมมากลูก ต่อไปค่ะ number three ข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามปิดไมค์ด้วย ปิดไมค์ด้วยลูก ปิดไมค์ด้วยอ่ะข้อที่สามค่ะลูก ใครเป็น A D พันพันพันอะไรนะ ปุญญพัฒน์ลูก ปุญญพัฒน์ปุญญพัฒน์ครับ ปุญญพัฒน์เป็น A ลูก อ่า ข้อที่สามลูก what อะไรครับ
What are What are these?
อ่า what are these เยี่ยมมากครับ ขอบคุณครับ เก่งมากเลย เฮ้ย S M E P ออกเสียงเก่งขึ้น อ่ะอ่า what are these นะคะ ต่อไปลูก B อ้าว B ค่ะ B น้องน้องสิริ น้องสิรินพาทิพย์ค่ะ B ค่ะ ข้อที่สามค่ะลูก They are
Cans.
อ่ะพูดพูดทั้งประโยคเลยลูก they are อะไรคะ
They are cans.
อ่า they are cans เติม s ด้วยใช่ไหมคะ อ่า เหล่านั้น เอ้ย พวกมันคือกระป๋องหลายใบนะคะ ต่อไปลูก number four number four ค่ะ น้องเพชรลดาค่ะลูก เพชรลดา number four ลูกให้เป็น A ค่ะลูก number four น้องเป็น A ค่ะ อ้าว พูดเลยลูก
What are those?
What are those เยี่ยมมาก What are those นะคะ เก่งมากเลย ออกเสียงดีมาก ต่อไปค่ะ B ค่ะ B น้องกัญญาพัฒน์ค่ะ B น้องกัญญาพัฒน์ลูก เอากัญญาพัฒน์เป็น B ค่ะ ข้อที่สี่
They are sacks.
อ่า they are jugs อ่า เติม s ด้วย they are jugs นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไป ต่อไปค่ะ number five number five อ้าว number five ชัญญนุชค่ะ น้องไม่ต้องยกมือเดี๋ยวครูเรียกเองนะคะ อ้าว ชัญญนุชค่ะ what อะไรลูก
What are those?
อ่า what are those เยี่ยมมากค่ะลูก what are those ต่อไปค่ะ B ค่ะ น้องชริตาค่ะ ชริตาเป็น B ค่ะลูก ข้อที่ห้าลูก
Those are plants.
Those are plates อ๋อที่อ่าในในในหนังสือเติมอะไรลูก They are plates ใช่ไหมคะ อ่า
ใช่
โอเค ขอบคุณค่ะ อ่า ต่อไป ต่อไปค่ะ ต่อไปข้อที่หก ข้อที่หกอ้าว ข้อที่หกสกาย สกายลูก สกายขาเขาให้ what กับ this มาแล้ว what กับ this มาแล้ว หนูเติมอะไรลูก ข้อที่อ่าข้อ A อ่า เติม are เอาไหนพูด
Uh,
พูดทั้งประโยคสิลูก ถามทั้งประโยคเลย
What are these?
อ่า เก่งมาก What are these เยี่ยมมากครับ ต่อไป น้องนตินเป็น B ค่ะลูก น้องนตินเป็น B ค่ะ ข้อที่หกค่ะ ตอบว่าไงลูก ข้อที่หกลูก B B
They are buckets.
They ไม่ใช่ they they ลูก they อ่า they are buckets นะคะ they are buckets they ตัว T เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะ เพราะเขาขึ้นต้นประโยคนะคะ ไม่ได้พิมพ์ตรงพิมพ์ไม่ได้เป็นตัวพิมพ์เล็กนะ โอเค ขอบคุณครับนาตินนาตินดูคุณครูนาตินไม่ได้เล่นเกมอยู่ใช่ไหม ดูคุณครูนะลูกนะ ต่อไป ต่อไปค่ะกล้องเอ่อกิตติภพลูกกิตติภพ อ้าวกิตติภพข้อที่เจ็ดลูก อ่า กิตติภพข้อที่เจ็ดข้อที่เจ็ดกิตติภพเป็น A ลูก อ้าวถามว่าไงลูก
What are those?
เยี่ยมมากครับ What are those เขามี are กับ those มาแล้วให้เราเติม what ใช่ไหมลูก ขอบคุณค่ะ ต่อไปลูกพันรดา พันรดาค่ะ ข้อที่เจ็ดพันรดาเป็น A เอ้ยเป็น B ค่ะลูกพันรดาเป็น B ค่ะอ้าว they อะไรลูก
They are books ค่ะ
อ่า they are books ออกเสียงด้วยลูก they are books นะคะ อ่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปลูกพัทรพรค่ะ ข้อที่แปดพัทรพรหม่อมประหลัดอยู่ไหม พัทรพร ค่ะ ข้อที่แปดลูกให้หนูเป็น A ค่ะ เติมอะไรลูก
What are
What are ดูนิ้วค่ะ What are อะไรลูก
What are
Those ไหมคะ Those ไหมชี้ไกล those ไหม ค่ะ What are those ข้อที่แปดนะคะ ทุกคนดูด้วยนะว่าของตัวเองถูกไหมนะ What are แล้วก็ those นะคะ T H O S E นะคะ What are those โอเค ขอบคุณค่ะ พัทรพร ขอบคุณค่ะลูก อ้าว เดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณครูขอเลื่อน อ่า What are those นะคะ คุณครูทับเครื่องหมาย question mark ไปคุณครูเติมให้นะ What are those ต่อไปค่ะ B เขาบอกว่า they are balls they are balls เขาเติมเขาตอบมาให้เราแล้วนะคะ ว่าพวกมันคือลูกบอล ต่อไปข้อที่เก้าค่ะ ข้อที่เก้ากิตติรัตน์วรินทร์ลูก กิตติรัตน์วรินทร์ครับ กิตติรัตน์วรินทร์เป็น A ลูกเป็น A อ่าเป็น A อ่าเปิดไมค์เลย เป็น A ครับอ่าหนูถามเลย เปิดยัง ได้ไหมลูก เดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลูก อ่ะเปิดใหม่ อ่าโอเคขอโทษค่ะ
What are these?
อ่าเก่งมาก What เออออกเสียงดี What เสียงดังฟังชัด are these อ่าเก่งมากลูก What are these นะคะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปลูกอ้าวให้พร้อมทองเป็น B ลูกอ้าวพร้อมอ้าวพร้อมทองหายไหนไปไหนละอ่าพร้อมทองเป็น B อ่าพร้อมทองอ่ะ
ครับ
พร้อมทองลูก ข้อที่เก้าลูกตอบเลย
They are done.
They are dolls ลูก
Done.
อ่า dolls เติม s นะ They are dolls โอเค ขอบคุณครับ ต่อไป ต่อไปค่ะ ต่อไปลูกสุทธิรัตน์ค่ะ สุทธิรัตน์สุทธิรัตน์ตอบข้อที่สิบหน่อยค่ะ ข้อสุทธิรัตน์เป็น A ค่ะ ข้อที่สิบ what are อะไรลูก
What are What are those?
ค่ะ What are those นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ What are those เหล่านั้นคืออะไร อ้าว ต่อไปให้ธนาทิพย์เป็น B ลูก ธนาทิพย์ they อะไรลูก ข้อที่สิบครับ they
เอ่อ Window.
อ่า they มีอยู่แล้วเติม are they are windows they are windows นะครับ โอเค เยี่ยมมาก ขอบคุณครับ ต่อไป ต่อไปค่ะ กฤษณะ กฤษณะอยู่ไหมกฤษณะ กฤษณะอยู่ไหมลูก กฤษณะ อ้าว ปิดกล้องแล้วหายไปด้วยดูเห็นไหมเห็นไหมอ่ะ ต่อไปลูกให้จินนิชา จินนิชาข้อที่สิบเอ็ดเอ้ย ข้อที่สิบเอ็ดค่ะ จินนิชาข้อที่สิบเอ็ดค่ะ จินนิชาขา A ถามมาเลยว่า what are those อ่ะ ข้อที่สิบเอ็ดหนูตอบเลยลูกข้อ B ตอบว่าอะไรคะ
They are three.
อ่า they are oh sorry sorry they are three โอเค ขอบคุณค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปลูกสิบสองค่ะ สิบสองน้อง ทิพรดาค่ะ ทิพรดา อ่ะ ทิพรดาข้อที่สิบสองลูกให้หนูเป็น A ค่ะ
What are those?
อ่า เก่งมากค่ะ เติม what เอาผิด เติม what อ่า what แล้วมี are อยู่แล้ว ให้หนูเติมอะไรนะลูก those ใช่ไหมคะ
Those.
อ่า โอเค ขอบคุณค่ะ นะคะ ที่คุณครูเติม question mark ไปเพราะคุณครูทับไปแล้วนะ อ่า มันมองไม่เห็นแล้วครูก็เลยใส่ลงไปนะ อ่า โอเคค่ะ ต่อไป สิบสอง ให้คนทรสค่ะลูก คนทรสเป็น B ค่ะ อ่า B ตอบว่าไงลูก B ตอบว่า
They are cow ค่ะ
They are cows เติม s ด้วยลูก they นะคะ มี are อยู่แล้ว they are อยู่แล้ว แล้วก็ cows นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไป ต่อไปค่ะ ข้อที่สิบสาม ข้อที่สิบสามเอ่อ ต้นน้ำลูก ต้นน้ำครับ ข้อที่สิบสามลูก ต้นน้ำ เอาต้นน้ำเปิดเลย อ่ะ ต้นน้ำถาม A หน่อยลูก อ้าว ต้นน้ำเป็น A ลูก what
Are they?
ฮะ Again, again.
Are these?
What? Again ลูก พูดอีกทีนึงครับ
Yes, are these?
อ้าว What are these? โอเค ขอบคุณครับอ้าวต่อไปใครตอบพัชระตอบแล้วใช่ไหมตะกี้ ต่อไปธนัทลูกธนัทอ้าวธนัทค่ะ ธนัทตอบเลย ธนัทเป็น B เอาธนัทเป็น B อ่า ธนัทตอบว่า
ก็
เออเติมอะไรลงไปก่อน
They
มันมีคำว่า boxes อยู่แล้วลูกเติมอะไรลงไป
They are.
เออเก่งมากลูก they แล้วก็อ่านะคะ they are boxes โอเค ขอบคุณครับดูด้วยนะว่าของตัวเองถูกไหมนะ ต่อไปข้อที่สิบสี่ให้นักกัญญา นักกัญญาไม่ตอบครูทีใช่ไหมคนสวย นักกัญญานั่งน้อยใจแล้วทำไมไม่ตามหนูโอเคค่ะขอโทษอ่ะข้อที่สิบสี่ค่ะลูกนักกัญญาอ่า นักกัญญาตอบถามหน่อยลูก
What are those?
อ้าว what อืม are those อ่า what are those โอเคค่ะ ข้อที่สิบสี่ข้อ B ตอบอะไรนะ ข้อที่สิบสี่ข้อ B ตอบอะไรนะ น้องกนกรัตน์เอากนกรัตน์กนกรัตน์กนกรัตน์จะไม่ตอบครูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าวตอบว่าไงลูกข้อ B ค่ะ ตอบว่า
They are.
They are nice.
They are nine.
อ่าโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ they are ไหนใครถูกหมดเลยพัดพิชานันเดี๋ยวค่อยตอบวันพรุ่งนี้นะลูกนะ อ่าพิชานันตอบวันพรุ่งนี้นะที่รักน่ารักมากเลยฝาแฝดพัทรพร <laughs> น่ารักที่สุดอ่ะโอเคนะคะไหนใครถูกหมดเลยลูก ใครถูกหมดเลยคะเยี่ยมมาก เยี่ยมมากค่ะดานิชตาพรุ่งนี้พี่ตินพรุ่งนี้กรวีพรุ่งนี้นะ อ่า ต้นบัวพรุ่งนี้นะลูกนะ อ่า โอเค อย่าน้อยใจนะคุณครู มันมีไม่พอนะลูกนะ อ่า เยี่ยมมากไหนใครถูกหมดนะ เอามายกมือใหม่ใครถูกหมด ใครถูกหมด โอ้เอาปรบมือให้ตัวเอง ปรบมือให้ตัวเองนิ้วเดียว นิ้วเดียว ปรบมือให้ตัวเองนิ้วเดียว นิ้วเดียว เดี๋ยวทำให้ดู เดี๋ยวทำให้ดู อ่ะเดี๋ยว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  stop ก่อน อ่ะโอเค ปรบมือให้ตัวเองนิ้วเดียว ดูซิว่าดังขนาดไหน ปรบนิ้วเดียว อ่า เก่งมาก นี่ถ้าปรบนิ้วเดียวแสดงว่าเก่งน้อย อ่ะ เพิ่มมาอีก ปรบสองนิ้ว อ่า อ่าสองนิ้วนะสองนิ้วพอ ต่อไป ปรบสามนิ้ว พร้อมทอง เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีดนตรี พร้อมทองสามนิ้ว เธอ ขี้โกงสามนิ้ว เอาปรบสามนิ้ว อ่า ดังไหมดังไหมดังขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ต่อไปสี่นิ้ว อ่า ต่อไปห้านิ้ว หกเฮ้ยไม่มี หกนิ้วตบยังไงล่ะลูกเอออ่ะโอเคนะคะเยี่ยมมากเลยอ่าหกนิ้ว <laughs> ความทำบอกว่าหกนิ้วปรบแบบนี้ เออหกนิ้วปรบแบบนี้อ่าโอเคค่ะที่รักจ๋าน่ารักมาก SMEP น่ารักจริงๆเลยน่ารักทุกคนนะคะคุณครูชอบมากเลยสอนห้องนี้เอาละค่ะเด็กๆวันนี้ของครูนิวหมดเวลาลงแล้วนะ วันนี้สบายๆสิบสี่ข้อนะลูกนะเยี่ยมมาก exercise ที่เจ็ดพรุ่งนี้นะคะเรามาต่อกันนะลูกนะอ่าวันนี้นะคะยังไม่หมดเวลาหนูพักผ่อนไปก่อนเดี๋ยวรอลิงก์วิชาต่อไปนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ของครูนิวลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย